วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สวนคุณเอกรัตน์นะครับนะซึ่งเป็นสวนทุเรียนอายุประมาณนะ4 ปีกว่านะตอนนี้ก็นะได้ผลผลิตแล้วปีที่2แล้วนะครับนะเราจะมาดูกันว่า อายุทุเรียน3 ปีครึ่งเนี่ยนะคุณเอกรัตน์เนี่ยเขาได้ผลผลิตแล้วนะไม่ได้เอาแบบลูก2ลูกนะเป็น 20-30 ลูกเลยทีเดียวนะปีแรกผ่านไปละ อันนี้เป็นรอบที่2ละนะอายุก็4 ปีกว่าเนี่ยได้รอบที่2ละนะอันได้รอบที่2เนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะที่ผมเองก็มีประสบการณ์ไปเข้าสวนทุเรียนทั่วประเทศเนี่ย ส่วนมาก3 ปีครึ่งถึง4 ปีครึ่งเนี่ยนะโดยทั่วไป 80% เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอาลูกกันนะแต่ที่นี่เนี่ยนะได้ผลผลิตแล้วแล้วก็ นะมีการเตรียมต้นเตรียมใบเตรียมกิ่งก้านสาขาดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องที่นะอยากจะไปเจาะลึกนะในประเด็นที่คุณเอกรัตน์เนี่ยทำไมทำสำเร็จนะแล้ว ต้นก็ไม่โทรมใบก็เขียวเข้มนะดูทรงรูปก็ดีดูตอนนี้ผลผลิตออกแล้วนะฮะลองดูนะเนี่ย ต้นแรกเนี่ยคู่แรกเนี่ยนะ อันนี้ปีที่2นะฮะเนี่ย นะอย่างเนี้ยนะ คู่หนึ่งก็2ต้นรวมกันเนี่ยนะปลูกคู่เนี่ยนะก็ไม่น้อยกว่า 40-50 ลูกเลยทีเดียวนะครับ แล้วลูกทรงก็นะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่แหละนะทุเรียนประมาณไม่ถึง5 ปีแต่มีผลผลิต2รอบแล้วเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายคนคงสนใจในรายละเอียด เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของสวนกันตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ตรงไหน ไปเดินหาดูต้นนี้หน่อยสิเป็นยังไง โอ้โหดอกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะดูสิครับคุณผู้ชมครับกิ่งอายุประมาณ3 ปีกว่า4 ปีกว่านะฮะดูสิครับ กิ่งนี้ยังเอาไว้ตั้ง2ลูกเห็นไหมนี่4ลูกเลยทีเดียว ถ้ามองแหงนขึ้นไปข้างบนเห็นไหมดกพอสมควรเลยทีเดียวนะไซส์ขนาดมาตรฐานนะโดยมากเนี่ยนะไซส์เท่าๆกันนี่แหละคือเกษตรกรที่นะต้องการให้เป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการจัดการเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณเอกกันนะฮะนี่เลยโอ้ถ้าลองนับเล่นๆเนี่ยนะนี่ก็ฝั่งนี้เป็น10ละฝั่งนี้ก็เกือบ10แล้วอันนี้ ไม่น้อยกว่า 40-50 ลูกอะต้นเนี้ยนะ ฉะนั้นได้เห็นของ เขาเรียกว่าได้เห็นของแปลกเพราะว่าทุเรียนต้นเล็กแต่ปีที่2แล้วนะต้นนี้ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของกันว่า ทำไมเขาทำสำเร็จทำไมลำต้นกิ่งก้านใบก็ไม่โทรมนะ ดูสภาพลำต้นกิ่งก้านใบทั่วไปนะใบเขียวใบหนาใบใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ย นะแล้วก็เขียวเข้มนะครับ นี่ก็ดกเนี่ยเห็นไหม ลูกย้อย เนี่ยยิ่งมองเข้าไปข้างบนก็ดกนะฮะ นี่คือทุเรียนอายุแค่ไม่กี่ปีนะครับ เป็นปีที่2แล้วนะครับ โน่นเลยอ๋อไปโน่นเลยนะเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อนับกันเลยได้ยินเสียงนับแล้ว อ๋อนับกันใหญ่ อ่ะดูต้นนี้หน่อยที่เป็นยังไงอันนี้คุณเปิ้ล อยู่ใต้ต้นทุเรียนเลยโอ้ดกมากเลยนะไซส์มาตรฐานนะเท่าใกล้เคียงกันนะ นี่เลยครับ นะ นี่คือ ลำต้นอวบดีนะแล้วก็ข้างบนก็ นะมีแตกกิ่งก้านสาขาออกไปนะฮะแล้วก็แต่ละกิ่งก็มีผลผลิตทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นนู้นหน่อยเห็นได้ยินเสียงคุณเอก สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันเอ่ย ทำอะไรกัน
กำลังนับลูกทุเรียนค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดานับได้เท่าไหร่
ตอนนี้4 ปีครับ
มันไม่ค่อยดกเลยต้นเนี้ย
ไม่ค่อยดกได้เท่าไหร่ไม่ค่อยดกเนี่ย
100 ลูก
100 ลูก
ไม่รู้จะเอาลูกไหนออก
เห็นว่าคุณเอกทุเรียนต้นเนี้ยนะมันมีอายุเท่าไหร่นะ
4 ปีครับ4
4 ปี รอบที่2แล้วใช่ไหม
รอบ2ครับปีแล้วอยู่ประมาณ50-60
รอบ2 ปีที่แล้วนะ50 60
3 ปีครับอันนี้3 ปี
ปีที่4นี่ได้นับเมื่อกี้ประมาณ100ใช่ไหม
100ค่ะ
โอ้โห
ว่าจะแต่งไว้สัก80
ปกติทุเรียนเนี่ยนะโดยทั่วไปเนี่ยผมเองก็ไปทั่วประเทศไปดูมาทุกสวนทุกสวนทั่วประเทศ มีเกษตรกรส่วนน้อยมากที่เอา3 ปี 4 ปีไว้แล้วได้2 รอบอย่างนี้แล้วผลผลิตก็ออกมาดีอย่างเนี้ย หายากหาดูยากว่างั้นเถอะ
มีทุกกิ่งอะ
มีทุกกิ่งก้านแล้วก็ไซส์ขนาดเท่าๆกันเลยคุณเอกมีวิธีการจัดการยังไง
ก็
เริ่มแรกเลยเนี่ย นะทำยังไงมันทั้งได้แต่กิ่งก้านสาขาแล้วก็มีลูกดกอย่างเงี้ยแล้วปีที่2 ฟื้นต้น
ฟื้นต้นครับระบบ มันฟื้นต้นเราต้องฟื้นให้เร็วเพื่อมีเวลาทำใบ
พอรอบแรกออก ช่วงปีแรก3 ปีนั้นได้ประมาณ20-30 ลูกเหรอ
40
40 ลูกโอ้โห
ต้นนี้ครับปีแล้วเป็นการไปขวาดเลยเนี่ยปีนี้หายหมดแล้วเนี่ย
หายหมดแล้ว
ยอดเต็มหมดแล้วครับ
ยอดเต็มหมดแล้ว
ปีแล้วแบกไว้ต้นนั้น50 กว่า
อ่ะสรุปแล้วแสดงว่าต้นนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหนึ่งรอบ 1 ปีละนะเก็บผลผลิตมาละ
ปีละ ครับ
แล้วนี่พอเก็บผลผลิตเนี่ยคุณเอกมีวิธีฟื้นต้นยังไง
ก็
ใช้อะไรบ้าง
ที่แปลงนี้เป็นแปลงเล็กนะจะใส่ช้ากว่าที่แปลงใหญ่แปลงนู้นเพราะว่าแปลงนู้นเราเป็นแปลงทดลอง
แปลงใหญ่ที่เราไปดูกันบ่อยๆ
ก็คือต่างกัน1 เดือน
ต่างกัน1เดือน
เห็นแปลงใหญ่ ก่อนตัด1 เดือน ตัวนั้นเราใส่ประมาณ20 วันใช่ไหมแต่ตอนนี้ตัดไปแล้ว20 วัน <laughs> ได้ตัดแล้วถึงได้ใส่ไม่คือ แต่ก็ฟื้นทันครับ
ใส่อะไรบ้างเจาะลึกหน่อย
ก็ใส่หยวนยูโรครับ
หยวนยูโรมาร์กใส่ไหม
แรก ใส่ครับที่ใส่
อ๋อสามเกลอนะ
ครับ
หยวนยูโรมาร์กวิธีใส่เนี่ยเอามาผสมกันหรือใส่ทีละ แบรนด์
ทีละอย่างครับ
ทีละอย่างใส่อะไรก่อนอันดับแรก
ก็ใส่หยวนกับยูโรครับ
หยวนกับยูโร
ตามติดกันเลยแล้วก็เอามาโรยทีหลัง
แล้วก็มาร์กโรยทีหลัง
มักโรย
เป็นฝุ่นเลยพี่โรยเป็นฝุ่นเลย
ระหว่าง
เอาโรยทั่ว
ใช
โรยทั่วทรงพุ่มนะ
่ใช่โรยเป็นฝุ่นเลย
จากนั้นอีกกี่วันถึงจะมา
แล้วก็ชุดน้ำทิ้งเลยครับเนี่ย
ชุดน้ำทิ้งหมายความว่าอะไร
ถุ
อัดน้ำครับชั่วโมงเพื่อเร่งการแตกยอดให้ปุ๋ยมันละลายให้เร็วที่สุด
อ๋อ พอใส่แล้วก็เอาน้ำใส่เลย
ตามเลยครับตามน้ำชุดเลย
ตามแล้วจากนั้นอีกประมาณสักกี่อาทิตย์กี่วันนะ
ประมาณสัก
ถึงซ้ำ
20 วันได้ครับแล้วก็เติมตัวนี้เติมฟัง
20 วัน อื
ฝั่งนี้เติมพูน่ามั้ง
ม อืม
ข้างล่างเติมฟัง
นี่ดูใบเนี่ย
ฝั่งนี้เติมพูน่าครับด้านบนเนี่ยเติมพูน่า
<laughs> ดูใบสวยมากเลยนะ ใบแต่ละ
โซนบนนี่ใส่คูน่า
อ๋อ
แต่ชุดด้านล่างที่นู้นใส่ฟัง
พอเก็บผลผลิตออกปุ๊บก็สามเกลอหยวนยูโรมาร์กจากนั้นประมาณ20วันใส่ฟรังเหรอ
ครับ
ฟรัง 1230แล้ว
ครับ
ช่วงนั้นใบมันจะเป็นยังไงใบอะไรออกมาก่อนมาหลัง
ใบมันจะเริ่มแทงยอดมาครับ
แทงยอดมา
เห็นไหมครับเริ่มขยับยอดเนี่ย
อื
ยอดแดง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 ขาวๆแดงๆอ่ะ
ม
แล้วก็พอตัวนี้ปุ๊บวันนี้ก็อีกประมาณสัก
แล้ว อืม อืม
10 15 20 วันนะครับแล้วก็เติมเป็นปอน
20 วัน ปอนอ๋อพอใส่1230กระสอบแดงเสร็จปุ๊บก็ใส่ปอน 636นะใส่สลับกันอย่างนี้
ครับ ที่นี่
หรือว่า
พอใบแรกพอตอนนี้ผมดิงปอนยาวเลย
อ๋อ
<laughs> เพราะใบมันออกเสมอครับใบมันมาเสมอทั้งแปลงแล้วตอนนี้ครับเขาก็เดินยอดมาใหม่ทั้งแปลงพร้อมกัน
ใบมันมาเสมอแล้ว เอาปอนยาวจน
จนถึงสะสมอาหารประมาณสิงหาครับ
สะสมอาหาร อ๋อ ถึงหาตอนนั้นทำอะไรบ้าง
ก็เตรียมใส่เป็นรูเบิลครับ
อ๋อรูเบิลนี่ใส่ช่วงไหนเป็นตีนหนูหางแยะตะปูตาปลา
สะสมอาหาร ก่อนทำสาร1 เดือนครับ
ก่อนทำสาร1 เดือน
ก่อนออกคือพ่นสารปุ๊บตอนนี้เราก็เริ่มสะสมอาหารเป็น339ตามมาประมาณเดือนหนึ่งก็คือสีดอกออก
ตอนพ่นสารเนี่ยดูยังไงจะพ่นตอนไหนที่มันคิดว่าเราจะพ่นได้ดีอ่ะ
ก็อยู่ของเอกจะพ่นช่วงใบเพสลาดใบสุดท้ายเกือบสุดนะครับใบสุดท้ายเกือบกลางเต็มมาเกือบเข้ม
ดูสังเกตอะไรยังไง ใบที่ 3อ่ะนะเกือบสุด เกือบเข้ม
ใช่เพสลาดแล้วล่ะ
ตอนนั้นราดสารเลย
เป็นพ่นของเอกเป็นพ่นไม่ราดนะ
พ่น
พ่นทางใบไม่ราดดิน
พ่นทางใบ พ่นเยอะไหม
ก็ อยู่ประมาณ22% ครับ
เนี่ย22% พอพ่นสารราดสารและพ่นสารแล้วเนี่ยแล้วจากนั้นทำอะไรต่อ
ก็สะสมอาหารด้วย339ครับเดือนละหน
339 เดือนละหน339ตอนนั้นลูกยังไม่ออกใช่ไหม
อย่างครับยังลูกยังไม่ออกดอกยังไม่ออกใช่
อ๋อใส่ 339 เลยยังไม่ออก
ใช่สะสมอาหาร
คือสะสมอาหารไว้โดยเน้น339เลย
เพื่อ ใช่
ไปอีก2รอบ
ประมาณ
3รอบ
ก็มันใส่339
อืม
อยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม
ประมาณ20 วัน20 วันครั้ง
อืมอืม
แล้วก็เตรียมประมาณเกือบเดือนเราเริ่มกระตุ้นเปิดตาดอก
อืมตอนเปิดตาดอดเนี่ยทำไง
ก
ขั้นตอ็นนั้น
จะใส่พวกตระกูลสาหร่ายหรือ
อืม
ไอตัวปุ๋ยน้ำที่เป็นพวก0
อืมอืม
0 30 35หรือ5 25 35แล้วแต่กรณีแล้วแต่มีฝนไม่มีฝนใช่เป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำ
อืมปุ๋ยเกตปุ๋ยเกต อืม อืมตอนนั้นเอามาเสริมช่วงนี้
ใช่
ช่วงเขาเรียกว่าช่วงเปิดตาดอก
ใช่เปิดตาดอก
อ๋อโดยใช้ปุ๋ยน้ำ
กระตุ้นการแต่งตาดอกใช่
กระตุ้นแล้วจากนั้นพอกระตุ้นแล้วมันจะตะปูตะปาแล้วมั้งช่วงนั้นเปิดยัง
ก็ต้องแต่งน้ำครับแต่งน้ำไปเรื่อย
แต่งน้ำก่อน
สักแป๊บนึงอ่ะ
อ่า
แต่งน้ำ
แล้วจากนั้นขั้นตอนไปทำอะไร
พอหมุนแล้วค่อย พอช่วงนี้เราก็สะสม339ประมาณ20วันหนครับเดินไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆพอดอกออก
จนกว่าจะดอกออก พอดอกเริ่มเหยียดขนาดนี้เห็นคอปุ๊บตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็น636
อ๋อ
สุยส่งแล้ว
พอดอกออกเลยนะ
แล้วก็เดินน้ำตามแล้วใช่ต้นไหนพอก็เดินน้ำตามเดินน้ำตามเลย
636เลย พอดอกออกเดินน้ำตามใส่636เดินน้ำตามแล้ว
ก็ยิง
มันจะเป็นยังไงทีเนี้ย
636มันก็แทงไม้เรื่อยครับจน ประมาณ 40อีกประมาณ40วันนะครับดอกจะใกล้ๆบานแล้วตอนนี้เราก็ผ่อนน้ำ
ทั้งโลกละ อืม อืม โอ้ ดอกใกล้ๆบานพอดอกบานแล้ว
ใช่ ดอกเริ่มหอมอ่ะเริ่มออกมีกลิ่นหอมอ่ะเริ่มผ่อนน้ำ
พอดอกเริ่มบานนี่ต้องถึงตอนนั้นสะสมเกสรหรือไง
ก็ถอยน้ำเสร็จแล้วก็
อืม
ของเอกก็จะ339ตามมาอีกเรื่อยๆ
อืม ช่วงออกดอกเนี่ยใส่ปุ๋ยเลยนะ
ใช่แล้วก็
ใบไม่ร่วงไม่หล่นนะ
พอดอกบานตอนนี้เราก็หยุดใส่ปุ๋ยเลย
ดอกบานหยุดใส่ปุ๋ยช่วงดอกบานจะหยุดใส่ปุ๋ย
ใช่ ใช่แล้วก็พอขยับจะขึ้น จะพลิกลูก
หางแย้ไหม
จะเกือบไหม้ไม่ไหม้อะไรเราก็ต่อเปโซไปนิด
ใส่เปโซ
ๆ
จำนวนใส่ต้นอย่างเงี้ยเยอะไหม
ประมาณ 3-4 กรัมเนี่ย
339ก็ดี636ก็ดีเนี่ยส่วนมากใส่ประมาณเท่าไหร่
ก็ อย่างต้นถ้าพุ่มใหญ่อย่างนี้ก็อยู่ประมาณ4
3-4 กรัม
กรัม5 กรัม
กับมือเรานี่นะหวานกระจาย
ครับ ก็ประมาณตกประมาณเกือบโล
กับโล
แต่ถ้าทรงพุ่มเล็กๆอย่างงู้นก็เล็กไปนิดนึงก็ลดไปนิดนึงอย่างนี้ก็ลดประมาณ
พอหางแย้ไหมเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ออกลูกเล็กแล้วนะ
ครับจะเป็นไซส์เกือบ
ไซส์ขนาดไหน
เท่านิ้วโป้งมือเกือบไข่ไก่ไข่นกกระทาอะไรพวกนี้
โป้มือ ตรงนั้นทำอะไรมันบ้าง
ก็ เริ่มขยับน้ำแล้วก็เดินเป็น 636แล้ว
อืม อืม
เอ้ยเดินตัวนั้นเป็นเดิน339ก่อน
339ก่อน
ใช่เลี้ยงทรงผมเลี้ยงทรงก่อน
เลี้ยงทรงก่อน
ใช่ประคองทรงไปก่อนไม่ให้มัน พลิกบิดเร็ว
พอลูกออกมาเลี้ยงทรงจนลูกได้ขนาดนี้นะ
ครับ
เท่าไข่ไก่เนี่ย
เนี่ยแล้วก็ขยับเป็นปอน
ตรงนี้ต้องทำอะไรตอนนี้
ก็ไล่คีบลูกแต่งลูกแล้วก็เดินเปลี่ยนเป็นปุ๋ยเริ่มเป็นปอนละ
ปอนก็คือ636
ใช่
ทำไมเลือก636หรือไม่เอา339ที่มันขยาย
ก็ 636มันมี
อืม
ไนโตรเจนเยอะหน่อยลูกหนามเราจะเขียวแล้วทรงเราจะขยายได้ง่ายง่ายกว่าตัว339เพราะมีไนโตรเจน
อืม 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 เพราะเอาไนโตรเจนเข้ามาทำให้ลูก
ลูกมันเขียวหนามมันเขียวแล้วมันให้มันอ่อนอ่ะ
น้ำเขียวน้ำเขียว ให้มันอ่อนไม่ให้มันเข้มตัวท้ายไม่สูง
โตง่ายใช่ใช่ไม่ให้มันหนามแดงใช่
อ่า
ให้มันขยายทรงง่ายขยายเปลือกง่ายอ่ะยืดง่าย
อืม ทำอย่างนี้ตอนนี้มาถึงระยะการใส่ ปอนนะ
ครับอันนี้
แล้วจะปอนเดินปอนไปอีกกี่รอบกี่ครั้งอย่างนี้
อย่างนี้จะอีกรอบไหมครับอีกรอบนึง
อีกรอบหนึ่งนะ
ก็ประมาณ20วันอีกรอบ
นี่เราก็คิดล่วงหน้าเลยเมื่อผลผลิตมันออกมาเท่าประมาณ1 กิโล
ครับมันจะอยู่ประมาณนั้นเดินอีกรอบ
ทำอะไร อ๋อ
คืออีกประมาณสัก 20วันอ่ะมันจะขึ้นประมาณเบอร์นั้น
เอาอันนั้นนะ กระป๋องนม
แล้วเราเดินปอนอีกรอบหนึ่งมันจะประมาณสักโลกว่า
อ่า อืมอืม อืมไหนไปดูกันหน่อย ไซส์มันจะมาเป็นไซส์นี้เลย พอไซส์นี้แล้วคุณเอกทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็
โอ้ดกนะ
จะขยับเป็น339
เนี่ย ลองแพนดูดกมากเลยแต่ละกิ่งก้านสาขา ไม่ธรรมดานะต้นเล็กๆเองแต่ให้ผลผลิตดี
ติดเกือบ80แล้วเนี่ย80แล้ว
80 ลูกเลยทีเดียวต้นแค่เนี้ย
ครับ
แล้วคุณเอกตอนนี้ต้องเดินด้วย339เหรอถ้าคู่ขนาดเนี้ย
ครับรอบหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็น 339รอบหน้าตัวนี้จะเป็น
โน้ต 9
339
339แล้ว
339แล้วจากนั้น ผลผลิตก็จะเป็นโล2โลละ
ใช่ตอนนี้ยิง339ยาวแล้วครับ
ยาว
ยาวแล้วอีกประมาณสัก
ก่อนเก็บสัก20
ใช่
วันหรือ30 วัน
ประมาณ30วันนะครับใส่เปโซซ้ำ
เปโซ0035
ตาม
ตามคิดว่าจะใส่เยอะไหมถ้าลูกขนาดนี้อย่างนี้
ก็น่าจะใส่ประมาณสักโลกว่า
กิโลกว่านะเพราะว่าลูกมันดก80 ลูกเนี่ย ต้นเล็กๆแต่เอาไว้ลูกเยอะอย่างนี้ หลายคนบอกว่าถ้าต้นเล็กแล้วใหม่ๆด้วยเนี่ย ส่วนมากจะทำไม่สำเร็จนะ
ก็ถ้าไว้น้อยอ่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นไอ้เคโบหมดครับ มันจะเลี้ยงตรงมาอยู่เพราะอาหารถ้าจังหวะเยอะเกินก็คือมัน
อืม อืมอืม
ได้เยอะไปเลยมันก็บิดภูบิดเบี้ยวไปหมดแต่ถ้าเราไว้เยอะๆเราจะถ่วงทรงแล้วเราค่อยๆคีบถ้าไม่ไหวเราค่อยคีบออก
อืม อืม อืม
ทรงที่เหลือมันจะเป็นทรงกลมหมด
อ่า
แต่ถ้าเราแต่งไว้น้อยทีเดียวปุ๊บอ่ะอาหารหรือน้ำผิดนิดเดียวมันจะไปเลย
สัง <coughs> อืม อืม
หลุดเลย
แต่ต้นนี้ก็น่าจะเหลือสัก70 ได้
ใบ
สังเกตใบสมบูรณ์เนี่ยขณะที่
ขอดูโน้ตหน่อย
อ่า
เอาโน้ตเก้าหรืออะไรนะ
อ่า
โน้ต9
โน้ตเก้า
โน้ตเก้าใบสมบูรณ์เนาะ
โหเท่าโน้ตเก้าเลย
อืม อืมนี่คืบเนี่ยของผมเนี่ย
แบงค์พันพอดีเนาะ
อ่า
โน้ตเก้าก็เท่าแบงค์พันนะคะ
<laughs> ถือว่าใหญ่
ไม่สลัดให้ใบมันไม่แพ้กัน
อืม
ถ้ามันแพ้กันมันจะสลัดออก
อ๋อแต่นี่ไม่แพ้กัน
แต่นี่มันยังโตกันไปเรื่อยๆเลย
แสดงว่าสะสมมาได้ดีสะสมได้
อืม ขนาดไซส์มาตรฐานส่วนมากก็คืออยู่ในไซส์เท่าๆกันไซส์2 3 4เท่านั้น
ครับก็เลยต้องแบกลูกหน่อยน้ำหนัก
ที่ให้ราคา
มันจะ
อืม
ดี
ลดลงมา
ราคาดี
ถ้าเจอราคานั้นเหมาราคาเต็มที่
แล้วเราค่อยแต่งทิ้ง
อ่าเมื่อกี้ไปคุยกับลงมาเขาบอกว่ารับซื้ออยู่150 ถึง 160 บาท
ใช่แล้วก็เมื่อเช้า
อืมอืม
มีคนมาติดต่อว่าถ้าเดือนสิ้นเดือนเนี้ย
อืม อืมอืม
มันเขาซื้ออยู่190
โอ้ โห
แล้วก็ราคาของรุ่นนี้ประมาณไซส์กระป๋องนมหรือ1 กิโลเนี่ยเขาคุยกันอยู่ที่150ถึง180
อ่า อ่าอ่าอ่า อืมทำสัญญาซื้อขายเลยนะ
เริ่ม
ก็ดกนะคุณเอกโอ้โหดูเนี่ย
ลูกแพ้นิดหน่อยครับมีแพ้นิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยขีบทิ้งแต่ยังไงก็ติด
ต้นนี้ก็ไม่น้อยกว่า 70 ลูกเนี่ยดูแล้วอ่ะโอ้โห
70 แน่ๆเหลือแล้ว 70แน่ๆ
ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะ คุณเอก เนี่ยใช้ระบบ iAT มาตั้งเป็นเกือบปีแล้วเนี่ยนะ
ครับประมาณ8
อยากให้คุณเอกได้สรุปหนึ่งว่าผลงานที่ผ่านมาที่ใช้ระบบ iAT ถึง 80% ใช้อื่นๆเสริมบ้างแค่ 10-20% เนี่ยนะเห็นอะไรแล้วก็อยากจะ แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ทั่วประเทศเนี่ยยังไงบ้างเชิญนะคุณเอก
คือตอนนี้ จากที่ว่าเราใช้ระบบ AT มา8 เดือนเนี่ย เรื่องใบเบยเรา สมบูรณ์พร้อมอะครับพร้อมแทบจะ 100% เลยอะ แล้วก็การติดลูกการออกดอก ทำได้เหมือนปกติเลยครับเหมือน ปุ๋ยเคมีปกติเลยแต่การติดลูกรู้สึกจะดีกว่า
อืม ใบใหญ่ อืม
ติดลูกง่ายกว่า
ติดโรคง่ายกว่า
ใช่
เมื่อก่อนใช้เคมีกับตอนนี้มาใช้ระบบ iAT ทั้งระบบมีข้อแตกต่างชัดเจน
ใช่ใช่
ติดลูกดีกว่า
แล้วเราเนี่ยจากธรรมดาตอนนี้เขาอาจจะเริ่มกังวลกันเรื่องการรับใบอ่อนแต่ของเอกไม่สนครับ
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
เดินน้ำใส่
เพราะเดินน้ำใส่
ชนอย่างเดียวเลย
อืม ใบหนาใบใหญ่ใบเนี่ยอย่างเงี้ยดูใบ
ใช่ขนาดเราลูกขนาดนี้เรายังใบเต็มต้นขนาดนี้ครับเราใบใหม่ออกเราไม่กลัวแล้ว
อืม อืม เออ คือใบสมบูรณ์เนี่ยถึงมันจะออกใหม่ก็ไม่กลัวละ
ก็ใช่เพราะมันสามารถเลี้ยงลูกได้เพราะอาหารเขาพอ
อืม อืม แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาเป็นไงตามตลาดต้องการไหมที่ว่ารสชาติภูขนาด
มันมีรุ่นที่แล้วอะที่ชุดหัวดอกอะรู้สึกจะใหญ่เกินไปนิด
อืม อืม
แล้วตอนนี้เริ่มกังวลกันแล้ว
อืมอืม
ก็เลยต้องแบกใช่ไหมคะ
ของบาง สมาชิกบางคนตอนนี้เขาแต่งไว้มากกว่าปกติ2 เท่าตัวแต่ยังตอนนี้ยังเริ่มกังวลอยู่ว่า
อืม อืม อืม
น้ำหนักจะเกินหรือเปล่า
อืมกลัวน้ำหนักจะมาก
ขนาดแบกไว้2เท่าตัวนะจาก 75ขึ้นเป็น200แต่ยังกลัวอยู่เลย
อ่าอ่า อืม อ่า
<laughs> ว่ามันจะเกิน
กลัวลูกใหญ่
ใช่
กลัว
เพราะว่าเรา
กลัว
ลูกใหญ่
ต้องการขนาดไซส์กล่องขนาด3 โล 4โล5 โล
ใช่เพราะตอนนี้มองดูอ่ะคือ
สองถึง
พื้นเขาอ่ะตก4 แน่ๆ
สอง สองสามสี่
มันจะเป็นการ4 5 6มันจะไม่เป็น3
อืม
4 5มันจะเป็น 4 5 6มันจะเป็นโซนใหญ่
อืม โซนใหญ่ราคาก็ร่วง
ใช่
ต้องเอาให้ได้สองสามสี่
ใช่
นะเมื่อเช้าไปคุยกับลงมาก็บอกว่า ตลาดจีนต้องการมากที่สุดตอนนี้กลับเป็นสองสามสี่สองสามสี่หมายความว่า2 กิโล3 กิโล4 กิโล
ใช่
ราคาดีตอนนี้รับซื้อกันตั้ง160 บาทแล้วอะณปัจจุบัน
ใช่
เอาละนี่ก็คือเรื่องของการทำทุเรียนให้ได้ผลผลิตที่ดีโดยคุณเอกเนี่ยนะได้ใช้ผลิตภัณฑ์มา2รอบแล้วนะรอบแรกก็ใช้ปลายช่วงปลายๆนะรอบอันเนี้ยรอบที่2เนี่ยตั้งแต่เริ่มทำใบฟื้นฟูดินแล้วก็เนี่ยอีกแค่ 2-3 เดือนก็เก็บแล้ว
ก็
ใช่ไหมคุณเอก
ชุดนี้อยู่ประมาณ สงกรานต์ครับ
สงกรานต์ก็นี่เอง
อีกเดือนกว่า
อีกเดือนไม่เกิน 2 เดือนเนี่ยเก็บแล้วได้เงินแล้ว
เดือนครึ่ง เดือนครึ่งครับประมาณไม่เกิน60วัน
ฉะนั้นรอบปีนี้เนี่ยใช้ตั้งแต่ฟื้นฟูดินทำใบ1 2 3แล้วเหยียดตีนหนูหางโยงหางแย้แล้วก็ลูกไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ห่าน
สรุปต้นทุน
แล้วก็กิโล2 กิโล นะสรุปแล้วเนี่ยพอใจนะ
ครับพอใจพอใจ
คุณเอกได้ทำสถิติไหมคะว่าต้นทุนอยู่ต้นที่เท่าไหร่ประมาณกี่บาท
ก็ ตอนนี้ต้นทุนของเอกอยู่
อืม
ปุ๋ยที่ใช้อยู
อืมอื่ม
25ไร่ทุเรียน800ต้นอยู่
อืม
ประมาณ12 ตัน
อืม
รวมทั้งหยวนยูโรครับ
อืม
อยู่ประมาณ12 ตัน
อืม
ก็แสนกว่าบาท
อื
แสนกว่าบาท
ม
แต่ผลผลิตปีนี้น่าจะติดเกิน30,000 ลูกอะ
อืม
90 ตันอะ
หลายหลายเท่า
30,000 ลูก ลูกละ150อ่ะ
โลละ150 ต่อลูก
โลละ 150อ่ะ
ลูกละ
โอ้โห30,000ลูกคูณ 3 กิโล
ตีน่าจะสูสีเกือบติด30,000 ลูกอะ
3 กิโลก็
90 ตัน
90 ตันก็คือ100 ตันนั่นแหละ
ครับ
100 ตันก็โอ้10 ล้านเลยเนี่ย10 ล้าน
กะว่ากำรางวัลที่หนึ่งไว้2
ลงทุนแสนกว่าบาท
ใบ
เออ
หยิบรางวัลที่หนึ่งไว้2 ใบ
ลงทุนแสนกว่าบาทตกต้นละเท่าไหร่
เออ เอาลงทุนเต็มที่ไปเลยให้500,000ไปเลย
800ต้น ไม่ถึงอ่ะมันยังไงมันก็ไม่ถึงไงคะ
<laughs> ไม่ถึงหรอกแต่
ก็รวมเบ็ดเสร็จรวม
อ่า
เออ
ตัวฮอร์โมน
อืมอืมอืม
ตัวอื่นเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ประมาณ 500,000 500,000
อืมอืม
อ๋อ
600,000รวมค่าแรงคนงานโยงคนงานเต้า
500,000 โอ้โห ติดให้ไปแล้วโยนทิ้งไปเลย1 ล้านเหลือ9 ล้าน
ไอ้เก้าล้าน <laughs> ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงละ
<laughs> นี่แหละครับ นะพี่น้องที่เนี่ยคุณผู้ชมครับการทำทุเรียนในช่วงจังหวะเวลา timing ที่เหมาะสมอย่างเนี้ยนะก็เป็นโอกาสและจังหวะของแต่ละคนที่ในโอกาสมีรายได้มีความรุ่งเรืองนั้นนะมันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะด้วยเหมือนกันอย่างคุณเอกเนี่ยนะเห็นไหมว่าแค่ปีที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยนะสวนกี่ต้นนะคุณเอกที่นี่
ประมาณ850ครับสองสวน
850 ต้นเนี่ยนะได้10
ประมาณแสน
ล้านอย่างเงี้ย
นี่เกษตรกรมือใหม่นะคะเป็นวิศวกรเรียนจบวิศวกร
นะ มีความรู้นะเขียนแบบออกแบบสร้างบ้าน
เออ แต่
<laughs> แต่ต้องมาอยู่
มาเป็นชาวสวนทุเรียน
ในอะไรให้ปุ๋ยให้น้ำในสวนทุเรียนทำใบอย่างดูใบอะไรก็เนี่ยใบโอ้โหดูเนี่ย
ค่ะ
นะคือภาพมันฟ้องอ่ะ <laughs> ฟ้องด้วยภาพนะท่านใดสนใจในระบบ iAT นะครับนะลองศึกษาเรียนรู้แล้วก็ติดต่อมานะครับนะเราจะมีนักวิชาการลงไร่ลงสวนนะไปเขาเรียกว่า take care ดูแลกันในไร่ในสวนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกนะแล้วก็นะ แฟนคุณเอกก็อยู่ข้างโน้นนะเดี๋ยวช่วงตัดทุเรียนเราจะมาชิมทุเรียนนะ
โอเค
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกสวัสดี
สวัสดี
ครับครับครับ
ค่ะ